จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดในภาคกลางของประเทศไทย หน่วยงานบางแห่งถือเป็นส่วนหนึ่งของภาคตะวันตก มีขนาดพื้นที่เล็กที่สุดของประเทศ คือประมาณ สี่ร้อยสิบหกจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร นับเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และมีชายฝั่งทะเลติดอ่าวไทย ยาวประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มาก เพราะเป็นดินดอนปากแม่น้ำ มีภูเขาหนึ่งลูก คือเขายี่สาร ไม่มีเกาะ มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม โดยพื้นที่ฝั่งตะวันตกจะสูงกว่าฝั่งตะวันออกเล็กน้อย และเป็นจังหวัดที่มีประชากรน้อยเป็นอันดับสองในประเทศไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำขวัญคือ เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี่ มีอุทยานรอสอง แม่กลองไหลผ่าน นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ตลาดน้ำบางน้อย แม่น้ำแม่กลอง ตลาดน้ำอัมพวา อุทยานรอสอง ดอนหอยหลอด ตลาดร่มหุบ ตราประจำจังหวัด คือรูปกลองลอยน้ำ ต้นไม้ประจำจังหวัด คือต้นจิกเล ดอกไม้ประจำจังหวัด คือดอกจิกเล สัตว์น้ำประจำจังหวัด คือหอยหลอดชนิดโซเลนเรกูราริส จังหวัดสมุทรสงครามมี สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม อำเภอบางคนที และอำเภออัมพวา
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ